สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคฤหาสน์ไฮโซเซนต์ครองสมบัติทองคำหมื่นล้านเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่โชคดีสำหรับมิวนิษฐาจิระยั่งยืนกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้านไฮโซเซนต์ธราพุทธคูหาเปรมกิจที่ในงานวิวาห์ ณ ดิแอทธินีโฮเทลแบงคอกและต้องบอกว่าเป็นงานแต่งที่ยิ่งใหญ่อลังการมากสุดๆเพราะเป็นการมารวมตัวของคนดังในแวดวงธุรกิจและคนดังจากวงการบันเทิงมารวมไว้ในที่เดียวกันมากที่สุดอีกด้วยอาทิเบลล่ารานี หมากคิม ณเดชน์ยายา เจมส์มาแต้วณฐพร เต้ยจรินพร อเล็กธีรเดช แมทภีรนีย์ โอปอปานิสรา ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งและก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับมิวนิษฐาไฮโซเซนต์หลังมีลูกสาวคนแรกอย่างน้องมารินซึ่งไฮโซเซนต์สามีของมิวนิษฐาทายาทหมื่นล้านตระกูลดังทำธุรกิจค้าขายทองคำแท่งโดยไฮโซเซนต์นั้นมีชื่อจริงว่าธราพุทธคูหาเปรมกิจเป็นทายาทของตระกูลดังคูหาเปรมกิจซึ่งทำธุรกิจบริษัทโกเบกโฮลดิ้งแมเนจเมนต์จำกัดเป็นธุรกิจค้าขายทองคำแท่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมายาวนานโดยไฮโซเซนต์เป็นน้องชายแท้ๆของไฮโซฮิมอิสริยะคูหาเปรมกิจอดีตแฟนหนุ่มของสาวบีน้ำทิพย์อีกทั้งไฮโซเซนนั้นยังมีน้องชายหนึ่งคนคือไทยวสุวัฒน์คูหาเปรมกิจนั่นเองทั้งหนุ่มป๊อกและสาวมากกี้ได้พาไปบุกบ้านของสาวมิวและไฮโซเซนงานนี้เรียกได้ว่าเป็นการออกสื่อครั้งแรกของเรือนหอเลยก็ว่าได้ซึ่งดูแล้วทั้งไฮโซเซนและสาวมิวถือว่าเป็นนักสะสมงานศิลปะตัวยงเลยทีเดียวเพราะมีทั้งภาพวาดและงานปั้นจากศิลปินระดับโลกแถมเรือนหอของทั้งคู่ยังวิวดีมากๆอีกด้วยทำให้เห็นถึงความเขียวขจีแบบธรรมชาติท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ